สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือสำนักงานกสทช.
สวัสดีค่ะ ถึงเวลาของ ไฮไลท์ ไฮเทค ทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหว เราจะมาไฮไลท์ให้คุณได้ทราบกัน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อน 2 ทุ่มทาง Spring News แบบนี้กับเฟื่องลดาสรานีค่ะ ไฮไลท์แรกนะคะ เอาใจคนดนตรีค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ เว็บไซต์ขายภาพถ่ายชื่อดังอย่าง Shutterstock ค่ะ หันมาขายเพลงแล้วด้วย
Shutterstock เว็บไซต์ขายภาพถ่ายชื่อดัง ได้เปิดบริการใหม่ขายเพลงและดนตรีค่ะ ในชื่อ Shutterstock Music โดยรูปแบบการขายเพลงของ Shutterstock ไม่ได้จำหน่ายเพลงเพื่อการฟัง แต่เป็นการขายเพลงคุณภาพสูงสำหรับใช้ในงานสร้างสรรค์ต่างๆ ค่ะ เช่นงานโฆษณาหรือเพลงประกอบคลิปวิดีโอ ไฟล์เพลงทั้งหมดเป็นไฟล์คุณภาพสูง ใช้ได้แบบถูกลิขสิทธิ์ แล้วก็มีระบบค้นหาเพลงแบ่งเป็น 3 แบบค่ะ คือค้นตามอารมณ์เพลงหรือว่า mood ค้นตามประเภทเพลง genre หรือว่าจังหวะเพลง tempo ราคาสิทธิ์ในการใช้มี 2 แบบค่ะ คือ 79 ดอลลาร์ จะลดเหลือ 49 ดอลลาร์สำหรับงานที่มีผู้ชมไม่เกิน 1 ล้านคน แต่ถ้าเป็นการเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตจะใช้ได้ไม่จำกัด และราคา 499 ดอลลาร์ ลดเหลือ 419 ดอลลาร์ แบบใช้ได้เต็มที่ไม่จำกัดใดๆเลยละค่ะ
ไฮไลท์ต่อไปค่ะ เฟื่องจะพาคุณผู้ชมนะคะย้อนกลับไปในโลกยุคดึกดำบรรพ์เลยนะคะ เป็นสารานุกรมไดโนเสาร์แบบ 3D กับแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ Walking with Dinosaurs Inside Their World
แอปนี้ค่ะได้รางวัล 2012 Appy Award for Best Education App มาแล้วค่ะ เป็นแอปที่เหมาะสำหรับเด็กๆ ที่ต้องการเรียนรู้เรื่องของไดโนเสาร์ สัตว์โลกล้านปีในตำนาน โดยภายในแอปก็มีโมเดล 3 มิติของไดโนเสาร์ถึง 280 ชนิด ให้เด็กๆ ได้เห็นไดโนเสาร์ในทุกท่วงท่าและมุมมอง มีข้อมูลของแต่ละสายพันธุ์กว่า 200 หน้า ถือเป็นแอปเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่ดีที่สุด โดยแอปนี้ค่ะมีราคาเต็มสูงถึง 13.99 เหรียญ แต่ลดราคาเหลือ 0.99 หรือแจกฟรีอยู่บ่อยๆ ต้องหมั่นคอยดูนะคะ
ปิดท้ายกันที่ไฮไลท์เรื่องใกล้ตัวค่ะ คุณอาจจะเคยประสบปัญหากับผ้าขนหนูผืนเล็ก อย่างเช่นผ้าเช็ดมือหรือผ้าเช็ดหน้านะคะ ไม่รู้ใช้เสร็จแล้วจะไปแขวนไว้ที่ไหน บางทีแขวนแล้วก็ร่วงง่ายบ้างค่ะ ล่าสุดค่ะโปรเจกต์ Kickstarter นี้จะเปลี่ยนประสบการณ์การใช้ผ้าขนหนูของคุณให้เปลี่ยนไปกับโปรเจกต์ Clingies แขวนได้ทุกที่เลย
ถ้าคุณเป็นคนรักความสะอาดค่ะ คุณก็คงอยากจะมีผ้าเช็ดมือที่แขวนไว้ได้ในทุกๆที่ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ หลาย ๆ ที่ก็ไม่มีที่ให้แขวน มีคนมองเห็นเหมือนกันในจุดๆนี้ค่ะ จะมีโครงการ Kickstarter ที่ชื่อว่า Clingies เป็นแนวคิดง่าย ๆ ที่ใช้แม่เหล็กติดเข้าไปกับผ้าเช็ดมือ ให้คุณนำมันไปแขวนได้ทุกที่ เช่นในครัว ในฟิตเนส ในห้องน้ำ และอีกหลาย ๆ ที่ที่ต้องการ อ้าว แล้วบริเวณที่ไม่มีเหล็กให้ติดล่ะ เขาก็มีแผ่นสติ๊กเกอร์เหล็กให้คุณไปด้วยค่ะ อยากติดตรงไหนก็แปะเข้าไปเลย ไอเดียดี ๆ อย่างนี้แค่ 9 เหรียญเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห แปะปุ๊บติดปั๊บแบบนี้น่าสนับสนุนและน่านำมาเป็นเจ้าของมาก ๆ นะคะ เข้าไปสนับสนุนกันได้ที่ kickstarter.com ยังพอมีเวลานะคะ และหมดเวลาสำหรับไฮไลท์ไฮเทควันนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกลับมาไฮไลท์ข่าวกันได้ใหม่นะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ทาง Spring News แต่ถ้าผู้ชมท่านไหนนะคะอยากติดตามข่าวไอทีตลอด 24 ชั่วโมง ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ beartai.com หรือว่าจะแอปพลิเคชัน beartai High Tech ก็ได้นะคะ ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS Android แล้วก็ Windows Phone ค่ะสำหรับวันนี้เฟื่องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย